สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อน้องปาล์ม Channel พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ วันนี้พ่อน้องปาล์ม Channel กับพาพ่อแม่พี่น้อง ไปรับทานอาหารตอนเช้าพี่น้องเลยเนาะก็สิว่ามีเมนูหยังแน่พี่น้องเลยเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้กันไปลุ้นนำกันว่าสิมีหยังแน่พี่น้องเลยเนาะสิให้กินเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ในช่วงเช้าๆนี่แหละพี่น้องเลยเนาะอากาศก็เย็นๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเย็นๆแบบ หนาวๆแน่พี่น้องเลยเนาะ ทั้งเย็นทั้งหนาวนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า เหมือน แดดแปดเก้าโมงแดดกำลังเริ่มสิออกแต่ว่ามันมืดแต่ฝนบ่ตกพี่น้องเลยเนาะก็สิ ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิมีหยังกับข้าวตอนเช้ามื้อนี้เนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปกินข้าวกินน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ว่าสิกินสิมีอาหารหยังในช่วงเช้าๆในวันนี้เนาะเพราะว่า กินข้าวเช้านี่แหละพร้อมครอบครัวพี่น้องเลยเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่า อาหารในวันนี้ที่เฮาสิกินกันน่ะมันสิมีหยังแน่ เนาะ กับ ช่องพ่อน้องปาล์ม Channel นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะให้กำลังใจทางพ่อน้องปาล์ม Channel นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกคนป้าป้าลุงลุงเอาอาเนาะที่เบิ่งชมที่บ่เคย ลืมช่องพ่อน้องปาล์ม Channel อะไรพี่น้องเลยเนาะ อากสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยกสิบ่ซักซ้าเสียเวลาพี่น้องเลยเนาะเฮาก็ว่า ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทางกับข้าวว่ามีหยังแน่อะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเลยโดย เลยพี่น้องกินข้าวนำกัน มาพี่น้องมากินข้าวมา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกับ ปลาคอใหญ่พี่น้องเลย แล้วก็ไข่มดแดง
ก็เสียงเขียด
เกียงเขียดพี่น้อง
อืม
น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องอาหารบ้านนอกของนาเขา เอาน้องก็เติมข้าวพี่น้อง
ถ้ามันอะค่ะอาหารสูงอะ ของสูง
มาได้พี่น้องเลยกินนำกัน เฮ้ยพี่น้อง เห็นอยู่ว่าพี่น้องเลย สุดยอดพี่น้อง
แซ่บ
ไงมาพี่มันบ่ถึง
แซ่บ
เร็วเนี่ย
เห็นอยู่
อย่ามาเลย น้อยหนึ่งเออ มาเลยหอมดูให้ ได้โทรมา มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
น้ำมัน น้ำมันเขาขวด มันบังอะ ผักอันนี้ อืมนี่ตุ่มไหมอ่ะ
อื้อหือ
ไม่เห็นเลยมัน มันบัง
ตุ่มไป
อากาศมันเย็นพี่น้องเอ้ยไปเนาะโทรมาหาเลยเนาะพี่น้อง
กินกับปูป่ะ
กินข้าว
เอาไว้มันมาแซ่บไม่ใช่กระปูเลยจ้ะ
อาหารชั้นสูงพี่น้อง
ของสูงของสูง
เอออาหารของสูงพี่น้อง พี่น้องรู้จักอยู่บ่เนาะ คือไข่คือไข่หมดนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ อืม ก้อยไข่หมดแดงพี่น้องมาเลย
อยู่ที่เข้ม
มากินกับพ่อน้องปาล์มเด้อพี่น้องเลย
อ่ะ หอมมากเลย มันบะทั่วมันน่าเค็ม
แกงเขียนป่ะ
อืม
เนาะ คือดำ
เลี้ยงเขา
ๆมาพี่น้องมา ปลามาที่ป่า
ส่วน
อันตูเนี่ย
ทางบ้านเป็นบ้านหมอ
ใช่พี่น้องเลยกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับกับครอบครัว เด็กๆเขายังไปโรงเรียนอยู่พี่น้อง สิมีอยู่บ่พี่น้องเอ้ยสิเปิดใจพลบุญนี่ มีผู้สาวมักเราอยู่บ่นี่ เราจะได้เมีย
อืมสนใจก็ติดต่อมาดิ
อืมสนใจก็ติดต่อมา
ไม่ใช่
เขาตามมามันเข้าไปในบ้าน
เขาไปที่นั่นไหนบ้าง
แล้วเขาไปจำจะ
เขาตำยกสะเขียตำสะ
มาพี่น้องมากินข้าวน้องกัน
เรื่องโลกเลย
อืม
อ๋อไม่นอกเราอยากเขาก็
แกงเขียดพี่น้องเลย นี่ในพี่น้องเลยเขียด
อืมอืม
อืม
อืม
โอเค เขาเผื่อ เหยียดแข้งกันเลย
อื
ก็คือเก่ง
แซ่บพี่น้องเลย
อืม เนี่ย
เขียนเก่งจะขึ้น
อืมเป็นคืนแล้ว
แซ่บแซ่บ
กินยังบ่เบิดดิ
ยัง
ไม่ใช่
ร้านจบละ
คนใดบ่กินแกงเขียดแกงกบก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
เช้านี้เก่งหรือไม่ ไม่ได้เก่งเหี้ย กินเก่งหรือไม่
เอาเข้ามา
วีไปเรียนวะ
ใช่
วีนะ
แล้วมันนอนใน มันนอนใน
อืมคือเค็มแท้
กินยังเค็ม
จดไปสดมากเค็ม
กินยังเค็ม
แกงเขียด ทีแรกคือบอกเค็มมันชอบได้ใช่ไหม
มันเค็ม
อิ่มเลย
เตวัน
เพราะมันยังบ่หมดพี่น้องเอ้ยมันเค็ม
ใกล้จะอิ่มเลย
กินอิ่มแล้วเพราะว่ามาเค็มเนี่ย
กินมะขามเนื้อหวานเลย
ได้
หวานนี่พอกินนี่สมบ่
เออ
จบนะ
อ่า หวานนี่หิวเขาอะ
บ้านนี่คือมาบาน
มะ มะขามก็มีพี่น้องเอ้ย มะขามส้มบ่แม่นมะขามหวาน บ่มีเงินซื้อมะขามส้มเอ้ยบ่มะขามหวานนะนะพี่น้อง มีเงินซื้อแต่มะขามส้ม
ชื่อแล้วมาทำจบขึ้นเอาเนี่ย
อยู่เพื่อนมั้ง
อืม
ฮะ
เฮ้ย
นอนไป
อยู่เพื่อนมั้ง
ไป
ถ้าอยู่ไปตลาด
จังนาที
เนาะ
มองไปนี่
แล้ว
อืม
ไปแล้ว
เราไปชื่อไปชื่อยัง
ไม่งงเลย
มันโทรมาทางกลุ่ม
ไปดิ
ฮะไปดิ
นั่งนั่งอืม
ไปรถจักรนี่ ตามมาสิมา
เอาไปคนเดียวเลยคนมา
มาพี่น้องมา
ไปห้องคำ
ฮะ ไอ้ว่าเพื่อนโลกอ่ะ
มีท้าเกลือ
อย่าว่าเพื่อนโลกเพื่อเที่ยว
เนาะผู้ใดเนาะโทรมาบังพี่น้องเอ้ย
กินนอกน้ำเย็นนะ
ไปเข่าไปไปเข่าไปในขึ้นแล้ว
เค็ม
แปดโมง
เก่งเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
แปดโมงเท่าไหร่วะ
สดอยู่ยังมาเค็มเค็มอยู่ค่ะคุณ
เขียด
โชว์หมูป้าหอนดวงดิ
อืม
แปดโมงแปดโมงเท่าไหร่ยังรู้จักโอ้
บอกมัน
มันไปเอามา
โอ้ยแปดโมงห้าสิบเจ็ด
นี่แต่มาเค็มเลยด้วย
สิเก้าโมงแฮะ
แปดโมงห้าสิบเจ็ด
แกงคล้ายๆมันแดง
เอาเด็กก็ต่อยมา
อืม
มันกล้วยเลย
ก้อยพ่อ
พี่น้องเอ้ยเหลือบ่หลายนะกินชีเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ก้อยพ่อ ก้อยพ่อแกงพ่อ
มากินนำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคน อยากแพงกินข้าว
ไข่แดงก็จะแค่คือเกลือใส่ลาย
มันแดงจะเข้มเขียดจะเข้มนี่
เกลือลายเกลือเกลือของใช่เกลือลาย น้ำหอยนะ
ว่า
น้ำหอยคือ
มันจะคือว่า
อืม
ว่าหน่อยค่ะแกงเนี่ยบักอะไรนะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันชิหน่อยอีกเพื่อ อีกเขียนว่าแกลาย
แม่ตัวพามาถามอยู่
เช้านี้ บอกว่าอยู่ชวนไปก้านเขียดมันบ่ไป
ไปช่างหนาวให้ผมตาย
ไปว่าบ่แรงน่ะ
บอกหนาวบอกไปคือเก่าไป
มาพี่น้องเนาะ
ช่างหนาว
เป็นหยัง โอ๊ย
ติดผมเองตัวเองไม่ใช่
มันบ่ได้หนาวได้
อย่าปากอย่าปาก มาพี่น้องมา แดดช่องเข้ามาเลยพี่น้องเลย เพราะว่าเปิดประตูอยู่ ทีนี้เปลือกไข่นะ เดี๋ยวเลย
เป็นมะขามมาเปิดไข่
โอเค หมอดังแค่บุญถอดไหม
เดี๋ยวแล้วหมอต้มน้ำคือ
แค่พี่น้องเลยมากินข้าวกัน กินข้าวตอนเช้าพี่น้องเลย ส่วนจีกินไข่ กินไข่มดแดงพี่น้องกินไข่มดพี่น้องเลย
พอวิ่ง
อยู่เพื่อนแล้ว
ไปไหน
อาหารสูงที่สุดอยู่ปลายไม้แหละพี่น้องเลยเนาะ
แล้วไปแล้วไปเตาแล้วบ่
เพื่อนแม่โอ้
ถ้าผู้ใด อยากคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ให้บ่าวบอยกินยังแน่แต่ว่าสิมีเงินซื้ออยู่บ่ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเลยทางบ่าวบอยก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ กราบคำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะกินข้าวตอนนี้แหละพี่น้องสบายดี สบายดีไหม
แสดงให้ได้เถ่าหน่อย
มาเพิ่มเป็นธรรมชาติพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเลยเนาะแต่อันนี้ก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเลยเพราะว่า มันก็แห้งได้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็ได้ ก็พื้นที่มันก็แห้งแน่น้อยนึงพี่น้องเลยเนาะ นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ ธรรมบ้านเฮาเนาะมันก็ตามธรรมชาติเลยพี่น้องเลยเนาะ กับใบไม้ใบหยังกะ เริ่มอยากร่วง เลยพี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันแห้งแล้วพี่น้องเลยเนาะฝนบ่ตก แต่มืดอยู่พี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกแต่ว่าอากาศน่ะเย็นอยู่พี่น้องเนาะอากาศเย็นแบบ สีอยากหนาวๆแน่พี่น้องเอ้ย กับบ่บ่สีหนาวดอกก็หนาวอีหลีนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอากาศบ้านเฮาก็ประมาณนี้เนาะ มันนอกของนา ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องและให้กำลังใจ ทางพ่อน้องปาล์ม Channel นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า มื้อนี้พ่อน้องปาล์มก็ รีวิวตอนกินข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกับครอบครัวนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าทางน้องๆเพิ่นก็ไปโรงเรียนแต่เช้าพู้นแหละก็ บ่ทันได้ถ่าย น้องๆเพิ่นพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นตื่นนอนเพิ่นก็ไปรถเนาะพี่น้องเลยเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ บ่าวบอยสิขอจบคลิป พ่อน้องปอมสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเลยเนาะ กราบคำว่าสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย